สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมเหรียญพระกริ่งวัดสุทัศน์เทพวรารามวรวิหาร เนื้อตะกั่วค่ะ วัดสุทัศน์เทพวรารามวรวิหารจัดสร้างถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติครองราชย์ครบ 50 ปี พ.ศ. 2539 ค่ะ ชิดวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า วัดสุทัศน์เทพวรารามถวายเป็นพระราชกุศล ชิดวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรามาชมเหรียญด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังกลางเหรียญมีสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีค่ะ เรามาชมเหรียญกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ลักษณะเป็นเหรียญกลมค่ะ เป็นเหรียญใหญ่มากเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอบกลมนะคะ ไม่มีเฟืองค่ะ ด้านหน้าค่ะ เหรียญใหญ่และหนามากเลยค่ะ นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ